ครับผมคนเมืองหนาวอีสานอินดี้ Channel ครับผมครับ มันพูดยากครับออกนิดนึงเนาะออกนิดนึง ผ้าปิดจมูกออกนิดนึงมันพูดยากครับผม ครับผมคนเมืองหนาวอีสานอินดี้ Channel ครับวันนี้ ก็ยังอยู่ที่ อี พี เดิมต่อจาก อี พี ที่แล้ว เมื่อกี้ผมปิดจมูกก็ไปละคนไหนแนะนำร้านไปแล้วเดี๋ยวผมคุยคนเดียวเลยจะได้เปิดภาพคุยกันเลย ครับผมตอนนี้ก็อยู่ตรงหน้าครับผมไปดูเลยอะ ไปดูเลย ครับผมตรงหน้าผมก็เป็นร้อยเจ็ดสิบห้าครับ NPR ครับ ร้อยเจ็ดสิบห้าแรงม้าครับเนี่ยเจ็ดสิบห้าแรงม้า คันนี้ก็ขายเหมือนกันอ่าดูดูข้างในก่อนเดี๋ยวดูข้างในก่อนเนาะ ครับเดี๋ยวดูข้างในก่อนนี่เลยครับ ข้างในก็สภาพแบบนี้ครับผม สภาพก็ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะข้างในไปทำความสะอาดเอา ครับจะเป็นหนังหนังดีหมดครับ เป็นหนังดีหมดแล้วก็ช่วงล่าง ช่วงล่าง รถไซรถวิ่งงานมาอยู่นะครับรถวิ่งงานประจำ ครับไม่มีไม่มี slow ตัวนี้ไม่มี slow ครับ เป็นเกียร์มากับรถเลยดูละ เกียร์มากับรถเลย ยาง ยางน่าจะเป็นยาง ยางแปดหรือยางเก้าเดี๋ยวแป๊บนึง อ่าไม่เห็นไปดูอีกฝั่งนึงครับ ตุ๊กตาแหนบยังดีๆอยู่นะครับ ตุ๊กตาแหนบยังดีๆคัสซีก็ยังดี กระบะก็เป็นอย่างนี้เลยครับ กระบะน่าจะสี่เมตรขึ้นนะครับตัวนี้สี่เมตรขึ้น ครับสี่เมตรขึ้น ต่อจาก อี พี ที่แล้วครับผมคนเมืองหนาวก็มารีวิวให้ดู ว่ามีรถแบบนี้ สภาพนี้นี่เป็นร้อยเจ็ดห้าครับ ร้อยเจ็ดห้ายางยางแปด ครับยางแปด รถเดิมๆครับรถเดิมๆก็จะมีกระบะที่เขาทำมาเนี่ยคอกสูง เป็นคอกเกษตรเลยสูงประมาณไม่ใช่จะ สามเมตรอยู่หรอ แต่พื้นนะครับยูโรทูครับผม สี่จุดหกเทอร์โบครับตัวนี้ ครับ NPR ร้อยเจ็ดสิบห้าป่ะ เห็นเจ้าของร้านบอกร้อยเจ็ดสิบห้าตัวนี้ไม่มีติดบอกนะครับ น่าจะเป็นร้อยเจ็ดสิบห้าครับ สภาพนี้เลยครับผมสภาพนี้เลย ครับสี่สิบขึ้นนี่แหละครับเห็นบอกสี่สิบขึ้นเดี๋ยวคนมาหนาวจะลงใต้เม้นเหมือนเดิม คันนี้ NPR อี พี นี้นะครับผมคนเมืองหนาวจะพามาดูก็เป็น คอกดำด้วยอ่ามีคอกดำด้วยคอกเฉยๆที่จะขายเนี่ย ราคา สี่ห้าหมื่นนี่แหละครับ กระบะคอกอย่างเดียว เอาไปดูคันที่สองนะครับ NPR จบแล้วนะอ่า จบนะครับเครื่องก็ดีๆครับเครื่องดีๆ สภาพแบบนี้เลย คัสซีดีๆ ดุมหลังเพลาหลังแห้งครับผมรถวิ่งงานสภาพดี เขาบอกมาแล้ว รถจอดขายคือพร้อมขายเลย ต่ออะไรไว้ให้เรียบร้อยครับไปดูคัน สิบล้อครับ สิบล้อนี่เป็นร้อยเก้าห้าครับผมตัวนี้ ครับผมนี่เลย ร้อยเก้าห้าแม่เดียว ร้อยเก้าห้าแม่เดียวกระบะไม้ ครับร้อยเก้าห้าแม่เดียวกระบะไม้ ว้าว นี่ครับ ร้อยเก้าห้าแม่เดียวกระบะไม้ ทิฟฟี่ครับ ทิฟฟี่ เพลาเดียว ครับเป็นรถเพลาเดียว เพลาเดียวไหมขอดู ครับ เพลาเดียวครับเพลาเดียว กระบะไม้ก็อย่างนี้เลยครับ กระบะไม้ก็อย่างนี้เลย แบบนี้เลย ครับแบบนี้เลยครับ ใส่อ้อยได้ครับ ใส่อ้อยได้น่าจะเป็นรถแบบนี้ ก็มีระบบต่อลูกไว้ด้วยนะเขาน่าจะเคยต่อมาแล้วแต่เขาออก นี่ตัวต่ออยู่ตรงนี้ มีลำโพงมีก๊อกลม ลำโพงไม่มีครับมีแต่ก๊อกลมครับ ช่วงล่าง ยางก็ เป็นยางสภาพก็จะประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมยาง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าอยากล้นๆหน่อยแล้ว คัสซีแบบนี้เลย คอก็ยังดีๆ คัสซีไม่ผุนะครับไม่ผุ ซีไม่ผุ คัสซีไม่ผุ นะครับหูแหนบข้างหน้าครับ ครับ เจ้าของรถไม่อยู่แล้วนะครับเจ้าของรถไปแล้วคือคนมาหนารีวิวคนเดียว ไม่ได้สตาร์ทให้ดูนะครับแต่รถพร้อมใช้งานครับ ทุกคันถ้ามันไม่ดีก็อย่าง อี พี ที่แล้วผมก็บอก เลยมันแตกทางร้านเขาก็บอกว่าคัสซีมันแตก ขายตามสภาพครับ ขายตามสภาพไม่โกหกกัน มาดูกันได้ต่อรองกันที่ร้านอีกได้อีกต่างหากครับมาดูเลย คันนี้เหมือนรถพวกวิ่งโชว์ห่วยครับเนี่ย ที่เขาไปวิ่งโชว์ห่วยกันนะ ราคาก็ เดี๋ยวราคาใต้เม้นท์นะครับเพราะรีวิวอะไรคันวันนี้ มาร์กไม่ทัน ครับสิบล้อร้อยเก้าห้า ครับ แจ๋วเลย หกสิบไปไปเจ็ดสิบไปไปเจ็ดสิบนี่แหละครับประมาณเจ็ดสิบนี่แหละ สิบล้อคันนี้ ครับเจ็ดสิบหน่อยๆอืม เจ็ดสิบหน่อยๆครับเดี๋ยวคนเมืองไหนจะพาไปดูคอกครับทีนี้อ่ะ จบหรือยังครับข้างบนโอ้ลืมดูข้างบนสิ ลืมดูข้างใน ข้างในเป็นแบบนี้ ข้างใน แบบนี้เลย รถก็จอดนาน รถจอดนานเนาะ แบบนี้ครับผมไม่ได้ทำความสะอาดอะรถ คือใครซื้อก็ได้ไปทำความสะอาดใหม่ ประตู ประตูก็จะไม่ดีเท่าไหร่น่าจะไปดึดดัดนิดนึง ครับตามสภาพมัน อายุมันเยอะแล้ว แบบนี้นะครับท่านผู้ชม ว้าว ครับจบนะครับสิบล้อร้อยเก้าห้าครับแม่เดียวครับตอนเดียว กระบะไม้ ครับ กระบะไม้ เอาคานหน้าคานหน้า ดูคานหน้า คานหน้าก็ สภาพคานหน้าก็เหมือนจะ ดีๆอยู่ครับดีๆอยู่ ครับก็ตามสภาพตามราคาตัวตัวนี้ ตามสภาพตามราคา กระบะไม้เพลาเดียว ครับประมาณเจ็ดสิบนี่แหละรถครับ อ่าใครจะเอาไปวิ่งโชว์ห่วยพอดีเลย ครับผม อ่าแล้วก็จะมีส่วนเก็บเก็บรายละเอียดนะผมคนเมืองหนาวเก็บรายละเอียดก็เป็นตู้เย็น นี่อย่างตู้เย็นตัวนี้เขาก็ขายครับเนี่ย เนี่ยร้านบอกว่าขาย ตู้เย็นเลย นี่ครับขายว่างั้น ตัวนี้เป็นตู้เย็นไม่รู้ราคา เดี๋ยวคนเมืองหนาวจะถามราคาให้อีกทีหนึ่งถ้าจะเอาจริงๆเดี๋ยวจะโทรถามให้อีกทีหนึ่งนะครับตัวนี้จะ ราคาอาจจะไม่ลง ครับราคาอาจจะไม่ลงเพราะว่า มันราคามันไม่ได้ถามอ่ะคือ เจ้าของร้านไม่อยู่ครับ เจ้าของร้านไม่อยู่อยู่แต่คนเฝ้าร้าน ราคาเลยตีไม่ได้ ถ้าจะเอาจริงๆนะครับเป็นของสิบล้อ สิบล้อหรือหกล้อตัวนี้ เป็นของหกล้อครับตู้เย็นหกล้อ ใครจริงๆก็ค่อยว่ากัน แต่ตัวนี้รู้ราคาครับนะที่นอนอยู่นะ คอกครับ คอกที่นอนอยู่ราคาประมาณห้าหมื่น เฮ้ยแมนบ่ ห้าหมื่นห้าแสน ก็ว่านะ ราคา ราคาตัวนี้เท่าไหร่นะเดี๋ยว จะจดไว้ไหม คอกอย่างเดียวไม่ได้จดไว้ครับผม ครับเดี๋ยวราคาเดี๋ยว คนเมืองหนาวจะแจ้งอีกทีหนึ่งครับ แบบนี้เลย ตัวนี้ก็ขายเหมือนกันตัวนี้ ครับ สภาพนี้เลยครับ เหล็กยังดีๆอยู่ครับเหล็กยังดีๆอยู่ แค่เขาเอาถอดไว้ ถ้าไปทำก็ไปทำสีใหม่เดี๋ยวแจ้งราคาใต้เม้นท์นะครับ ราคาอยู่ใต้เม้นท์ตัวนี้ อ่า กระบะตัวแม่มันตัวนี้ กระบะตัวแม่มัน แจ๋วเลย เขาจะขายหมดนะครับนี่อย่างตู้เย็นนี่ก็ขายแต่ไม่รู้ราคาตัวนี้ เดี๋ยวราคาเดี๋ยวผมใส่ไว้ ใต้คำอธิบายเหมือนเดิมครับผม แจ๋วเลย ครับผมคนเมืองหนาวอีสานอินดี้ Channel นะครับผม ก็ดูใต้เม้น ใต้เม้นคำอธิบาย ราคา เดี๋ยวผมอธิบายไว้ว่าคอกราคาเท่าไหร่เดี๋ยวผมโทรถามเขาก่อน เมื่อกี้ถามไม่ทัน ป๋าเขารีบไปธุระถามไม่ทัน ก็เลยว่าเออเดี๋ยวผมโทรถามเอา เดี๋ยวผมจะใส่ราคาไว้ใต้เม้น ครับ อย่างสิบล้อนี่เริ่มตั้งแต่หกล้อ อี พี นี้ ราคาราคาตู้เย็น นะครับเนาะ โอเคครับผมคนเมืองหนาวอีสานดี้ Channel ครับผม เจอกัน อี พี หน้านะครับอย่าลืมนะครับผมกดไลค์กดติดตามกด subscribe ด้วย ครับผมเพื่อรับชมคลิปก่อนใคร สวัสดีครับผม